เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรากันก่อนเลย เมื่อเจ้าตัวมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่ทีมของเราปราชัยให้กับทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงที่สนามแอนฟิลด์ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 11 มีนาคม และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตัวของเขาเองก็ยังไม่สามารถที่จะกลับมาลงสนามช่วยเหลือทีมของเราได้อีกเลย อย่างไรก็ตามล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางเทรนต์สามารถกลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมของเราได้แล้วในสัปดาห์นี้ และทำให้เขาเองก็มีลุ้นจะมีชื่อกลับมาติดทีมของเราสำหรับเกมการแข่งขันที่จะมีโปรแกรมต้องบุกไปเยือนทางจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้ที่สนาม King Power Stadium ในคืนวันอาทิตย์นี้ ล่าสุดระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมนัดดังกล่าว ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายดัชแมนของเราก็มีการออกมาพูดและอัปเดตสื่อข่าวส่งความเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนและเขาก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าเรามีลุ้นอาจจะได้เห็นตัวของทางเทรนต์นั้นกลับมามีรายชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนัดนี้อีกด้วย แม้ว่าเขาจะยังไม่ฟิตพร้อมมากเพียงพอที่จะออกสตาร์ทเป็น11ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของเราได้ก็ตาม เทรนต์กำลังกลับมาจากอาการบาดเจ็บนะ เขาฝึกซ้อมกับเราได้เมื่อวานนี้ และทุกครั้งที่เขาได้ลงเล่นร่วมกับเรา ฝึกซ้อมร่วมกับเรา เขาก็จะแสดงออกให้เห็นถึงความรับผิดชอบของตัวเองอยู่เสมอ สล็อตกล่าว เขาทำงานอย่างหนักมากๆเลยนะ เพื่อที่จะสามารถกลับมาสู่ทีมของเราได้ และในตอนนี้เราได้เห็นเขากลับมาในสนามซ้อมแล้ว เขาแสดงให้ผมได้เห็นว่าเขาเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมากขนาดไหน และเขาก็พยายามจะมีส่วนร่วมให้เราบรรลุเป้าหมายที่เราได้ตั้งเอาไว้ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เขาทำงานอย่างหนักมากๆตลอดทั้งฤดูกาล และในตอนนี้เขากำลังฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาสู่ทีมของเราอีกครั้ง ในฐานะแฟนบอลของลิเวอร์พูลทุกคนที่ติดตามดูการเล่นฟุตบอลตลอดช่วง 5 6 หรือ 7 ปีที่ผ่านมาจะรู้ดีว่าเขาเป็นฟูลแบ็กที่น่าทึ่ง และเขาก็เล่นฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับสโมสรแห่งนี้ ดังนั้นเรามารอดูกันต่อไปว่าอนาคตมันจะเป็นเช่นไร เขาอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับการลงเล่นเป็นตัวจริงนะ ถ้าสิ่งต่างๆเป็นไปได้ด้วยดีในวันนี้ บางทีในการแข่งขันวันพรุ่งนี้เขาอาจจะมีรายชื่อบนม้านั่งสำรอง แต่แน่นอนว่าเขาจะไม่ได้เป็นตัวจริง เพราะเขาห่างหายจากการลงเล่นไป 5 สัปดาห์ครึ่งเลยทีเดียว และบางทีมันอาจจะเป็นการฝึกซ้อมครั้งแรกของเขาแบบเต็มตัวกับทีมของเรา ในวันพุธที่ผ่านมาเขาได้ลงฝึกซ้อมบางส่วนไปแล้ว ดังนั้นเขาจะยังไม่พร้อมสำหรับการเป็นตัวจริง แต่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมเราได้ เพราะตัวของทางครอนอร์แบดลีย์เอง ก็หายจากทีมของเราไปพักใหญ่ ๆ เลยเหมือนกัน ดังนั้นการให้เขาลงเล่นเต็ม 90 นาทีจึงไม่ใช่เรื่องที่ง่าย ด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นเรื่องที่ดีกว่า หากตัวของทางเทรนต์สามารถฝึกซ้อมกับทีมของเราได้ระหว่างสัปดาห์แบบนี้ ใช่เลยมันเป็นเช่นนั้น ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวของตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาอีกเช่นเดียวกัน ถ้าจะขยับมาดูอนาคตของเจ้าตัวกันบ้าง ก่อนหน้านี้มันมีสตาร์ดังของเราถึง 3 รายที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ทั้งตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เวอร์กิลฟานไดและทางเทรนต์ดังกล่าวข้างต้น แต่ 2 จาก 3 คนดังกล่าวนั้นก็มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งซาลาห์และฟานไดก็มีการขยายสัญญากับสโมสรออกไปอีก 2 ปี ซึ่งผูกมัดพวกเขาในถิ่นแอนฟิลด์ไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี 2027 นั่นทำให้ณปัจจุบันมันเหลือแค่ตัวของทางเทรนต์เท่านั้นที่ยังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป และล่าสุดนักข่าวก็มีการเอาประเด็นนี้เข้ามาสอบถามกับตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางเลสเตอร์ซิตี้ด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามตัวของทางนายดัชแมนเองก็ยังคงพยายามหลบเลี่ยงไม่ตอบคำถามใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ และชี้ชัดเลยว่ามันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะมีการปริปากใดๆออกมา ไม่นะผมไม่ขอตอบในประเด็นนี้ สล็อตกล่าว ผมคิดว่าพวกคุณเองก็คงจะประหลาดใจนะ หากผมตอบเป็นอย่างอื่น ทั้งๆที่ผมก็พูดมาอยู่เสมอว่าเราจะไม่ตอบในประเด็นเหล่านี้มาตลอดทางฤดูกาล คำตอบของผมในตอนนี้มันยังคงเหมือนเดิมนะ เราจะไม่พูดถึงเรื่องสิ่งเหล่านี้หากมันยังไม่เสร็จสิ้นลง แล้วในตอนนี้มันก็ยังไม่จบ เทรนต์กำลังกลับมาจากอาการบาดเจ็บ และเขาได้ร่วมฝึกซ้อมกับทีมของเรา เขาแสดงออกให้เห็นถึงความรับผิดชอบของเจ้าตัว นั่นแหละคือทั้งหมดที่ผมสามารถที่จะบอกได้ และสิ่งที่เราโฟกัสอยู่ณเวลานี้ก็มีเพียงเท่านี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวอนาคตของนักเตะคนสำคัญภายในทีมของเราอีกเช่นเดียวกัน ก็จะขยับมาดูในตำแหน่งศูนย์หน้ากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักว่าอาจจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรของเราไปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ เมื่อเจ้าตัวเองก็เพิ่งจะสามารถยิงประตูให้กับทีมของเราได้เพียงแค่ 7 ลูกเท่านั้น จากการลงสนามถึง 40 นัดในการแข่งขันทุกรายการ เรียกได้ว่าทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างชัดเจน ด้วยเหตุนี้มันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจ เพราะทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมายืนยันไปแล้วด้วยซ้ำไปว่า ตัวของทางนูนเยสจะต้องหาต้นสังกัดใหม่ของเขาเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะกลับมาเปิดตัวขึ้นอีกครั้ง ทว่าตราบใดก็ตามที่ทางนูนเยสยังสวมเสื้อของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลอยู่ เขาเองก็จะมีบทบาทสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 6 นัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ ที่ทางลิเวอร์พูลของเราก็กำลังไล่ล่าความสำเร็จกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองให้จงได้ ซึ่งตัวของทางสล็อตก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงสิ่งที่เขาต้องการจากลูกทีมรายนี้กับการลงเล่นเป็นศูนย์หน้าตรงกลาง มันง่ายมากๆเลยนะสำหรับสิ่งที่คุณต้องการจากผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้า นั่นก็คือการทำประตูยังไงล่ะ สล็อตกล่าว ดังนั้นสิ่งที่ตัวของทางดาร์วินนูนเยสจำเป็นจะต้องทำก็คือการผลิตสกอร์ให้ได้ แต่นอกเหนือจากนั้นหากคุณดูในการเล่นฟุตบอลสมัยใหม่แล้ว ผู้เล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าจำเป็นจะต้องทำงานหนัก และพวกเขาจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของเกม pressing อีกด้วย ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกทีม พวกเขาต่างก็ทำงานกันอย่างหนักจริงไหมล่ะ ผมสามารถพูดแบบนั้นได้ไหมนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็สามารถช่วยได้แหละ หากผู้เล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าของทางลิเวอร์พูลสามารถที่จะทำประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำ นั่นคือคำตอบสั้นๆ ที่ผมสามารถจะให้กับพวกคุณได้ และอันที่จริงแล้วผมก็มองว่าพวกคุณเองก็คงจะมองเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้ไปในทิศทางเดียวกันอยู่แล้ว ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจอะไรเลย ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นในแนวรุกของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีกันบ้าง ว่าเขาเองก็เพิ่งจะย้ายจากทางม้าลายยูเวนตุสมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเรา ย้อนกลับไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่แล้วด้วยสนนราคาสุดถูกเพียงแค่ 10 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก 2.5 ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิรวมกันเพียงแค่ 12.5 ล้านปอนด์เท่านั้น อย่างไรก็ตามเส้นทางอาชีพของตัวเคียซ่าในถิ่นแอนฟิลด์ของเรากลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบว่าเจ้าตัวเองเจอทั้งปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงาน และรวมไปถึงสภาพความฟิตที่เขามีมาตั้งแต่สมัยอยู่กับทางเบียงโคเนลี่กับการที่ไม่ค่อยจะได้ลงสนามมากนะทำให้สภาพร่างกายของเขาขาดความพร้อม ประกอบกับการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งที่สูงมากภายในทีมลิเวอร์พูลของเรา จึงทำให้ตัวของทางเคียซ่าได้รับโอกาสลงสนามค่อนข้างจะจำกัด และจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เจ้าตัวเองก็เพิ่งจะได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลไปเพียงแค่ 12 นัดเท่านั้น รวมทั้งสิ้น 198 นาที ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชื่อดังของทางเวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีในลีกบ้านเกิดของตัวเอง ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นจากทาง AS โรมา อินเตอร์มิลาน นาโปลี ฟิโอเรนติน่า และทางอตาลันตาเป็นต้น แต่สุดท้ายการย้ายทีมในช่วงดังกล่าวก็ยังไม่เกิดขึ้น แม้กระนั้นเมื่อทุกอย่างกำลังเคลื่อนเข้าสู่ช่วงเปิดตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้อีกครั้ง ข่าวเรื่องการย้ายทีมของทางเคียซ่าก็ถูกโหมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางกัลโช่แมกาโตสื่อชื่อดังจากแดนมักกะโรนีก็มีการระบุออกมาเลยว่าปีศาจแดงดำเอซีมิลานก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ใส่ชื่อของทางเคียซ่าเอาไว้ในลิสต์ที่พวกเขาต้องการตัว ด้านกราฟฟี่มอนคาดาผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของพวกเขาเองก็มีความสนิทชิดเชื้อเป็นการส่วนตัวกับทางฟาลีลามาดานีเอเย่นส่วนตัวของทางเคียซ่าและเขาก็หวังจะใช้เรื่องนี้ในการปูทางเพื่อคว้าตัวทางเคียซ่าไปร่วมถิ่นซานซีโร่สเตเดียม มิลานกำลังพิจารณาตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆกับตัวของทางเฟเดริโกเคียซ่าอยู่นะเกาโชแมกาโตระบุ ในตอนนี้มันอาจจะยังเป็นเพียงแค่แนวความคิดอยู่แต่พวกเขากำลังให้ความสนใจที่จะพัฒนาดีลนี้เพื่อเดินหน้าในการไล่ล่าตัวนักเตะต่อไปตามลำดับ ทางกราฟฟี่มอนคาดาให้ความชื่นชอบในตัวของกองหน้าจากทางลิเวอร์พูลรายนี้เป็นการพิเศษและเขาก็หวังจะใช้ประโยชน์จากความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมของเจ้าตัวกับทางฟาลี่ลามาดานี่ในการเดินหน้าดีลนี้อีกด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับอดีตผู้จัดการทีมระดับตำนานของเราอย่างทางเยอร์เก้นคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลกันบ้าง เมื่อเขาเพิ่งวางมือจากการคุมทีมลิเวอร์พูลของเราไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วและเปิดทางให้กับทางอาร์เน่ สล็อตเข้ามาสานงานต่อโดยที่แรกเริ่มเดิมทีนั้นตัวของทางคล็อปก็มีการประกาศเอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเขาอยากจะพักเบรกจากการคุมทีมฟุตบอลไปสักระยะหนึ่ง หลังจากนั้นได้เพียงไม่นานเขาก็มีการเข้าไปจับงานรับงานเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกให้กับทางกลุ่มทุนเรดบูลเพื่อดูแลภาพรวมของการแข่งขันฟุตบอลของสโมสรในเครือเรดบูลทั้งหมด เพราะว่าเมื่อวันก่อนมันก็มีรายงานข่าวจากทาง UOL สื่อจากประเทศบราซิลที่นำโดยทางบรูโน่ อันดราเดนักข่าวคนดังของพวกเขาที่มีการชี้ชัดออกมาเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางคล็อปรู้สึกไม่ค่อยจะแฮปปี้กับการทำงานให้กับทางกลุ่มทุนเรดบูลและเขาก็หวังที่จะกลับมาคุมทีมข้างสนามซึ่งเป็นงานที่เจ้าตัวคุ้นเคยมากกว่าอีกหนึ่งคำรบ มันมีการระบุต่อไปอีกด้วยว่ามีอยู่2งานที่ตัวของทางคล็อปนั้นสนใจณเวลานี้ 1ก็คือการขึ้นไปคุมทีมชาติบราซิลและ2ก็คือการรับงานกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ล่าสุดทางสปอร์ตสื่อชื่อดังจากแดนกระทิงดุก็มีการระบุออกมาโดยอ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิดทางฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรของทางเรอัลมาดริดว่า พวกเขาเองก็มองคล็อปเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมและเชื่อว่าเขาจะสามารถเข้ามาสร้างความแตกต่างได้แบบทันทีทันใดในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ทว่าเมื่อมีคนนำประเด็นดังกล่าวข้างต้นนี้เข้าไปสอบถามกับทางมาร์คโคซิเก้เอเย่นส่วนตัวของเยอร์เก้นคล็อปเขาก็มีการระบุชัดลงมาเลยว่าทั้งรายงานข่าวที่ออกมาจากทางฝั่งของสื่อประเทศบราซิลและสเปนดังกล่าวข้างต้นนั้นมีความคลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริงและคล็อปก็ยังคงมีความสุขดีกับการทำหน้าที่ให้กับทางเรดบูล เยอร์เก้นคล็อปยังคงมีความสุขมากๆกับบทบาทใหม่ของเขาในฐานะหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกให้กับทางกลุ่มทุนเรดบูลนะโคซิเก้กล่าวสั้นๆแต่ได้ใจความระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sport สื่อชั้นนำ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงมิดฟิลด์ เพราะแม้ว่าทางลิเวอร์พูลเองจะมีตัวของทางไรอันกราเวนแบร์ห้องเครื่องดัชแมนที่ก้าวขึ้นมาและทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนับตั้งแต่ที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตมีการปรับบทบาทให้เขาถอยลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับในการแข่งขันฤดูกาลนี้จนเจ้าตัวสามารถที่จะปลดล็อกฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาได้ แต่แม้กระนั้นหากไปดูบนรายชื่อมานั่งสำรองคนที่สามารถจะก้าวขึ้นมาทดแทนทางกราเวนแบร์ได้แบบไร้รอยต่อนั้นก็ยังแทบจะไม่มีเพราะตัวของทางวาตรุเอนโดเองนั้นก็เหมาะสมกับบทบาทในฐานะตัวสำรองที่จะลงมาปิดเกมมากกว่า นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมทีมของเราจึงมีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องถึงการหามิดฟิลด์ตัวรับอีกหนึ่งคนเข้ามาแบ่งเบาภาระของทางกราเวนแบร์ดังกล่าวนั่นเอง ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลากาเซตตาเดโลสปอร์ตสื่อชื่อดังจากประเทศอิตาลีก็มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้หนึ่งในนักเตะที่ทีมของเรากำลังจับตาดูอยู่ก็คือทางนิโคโรเวรามิดฟิลด์ตัวเก่งจากทางสโมสรอินซีฟ้าขาวลาซิโอที่ซึ่งเขาก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและเป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาขึ้นมารั้งอยู่ในอันดับที่ 6 ของตารางเวทีเซเรียอาอยู่ณเวลานี้อีกด้วย แม้กระนั้นลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่สโมสรเดียวที่กำลังแสดงความสนใจในตัวของทางดาวเตะวัย 23 ปีรายนี้หลังจากทางปืนใหญ่อาร์เซนอลก็มีการส่งทีมแมวมองของพวกเขาไปเกาะติดผลงานของนักเตะรายนี้อยู่โดยตลอด ปัจจุบันตัวของทางโรเวล่านั้นถูกทางลาซิโอยืมตัวมาจากต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างทางม้าลายยูเวนตุสด้วยสัญญายาว 2 ปีแต่พวกเขาก็มีเงื่อนไขบังคับให้จำเป็นจะต้องซื้อขาดนักเตะ ประกอบกับการที่ทางลาซิโอเองกำลังประสบปัญหาด้านการเงินอยู่จึงทำให้พวกเขาอาจจะมีความจำเป็นจะต้องเร่งการขายนักเตะออกไปซึ่งนั่นก็จะกลายมาเป็นโอกาสทองของ2ทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกดังกล่าวข้างต้น หลังจากฟังเรื่องราวความสนใจในตัวนักเตะจากสโมสรอื่นของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน ก็จะขยับมาดูในส่วนของแนวรุกกันบ้าง เพราะหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก็คงหนีไม่พ้นในรายของทางรายานเชอร์กี้สตาร์ดังจากค่ายโอลิมปิกลียง เมื่อต้นสังกัดของเขากำลังประสบปัญหาด้านการเงินอย่างหนัก ในขณะที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว จึงมีความจำเป็นจะต้องปล่อยตัวนักเตะบางรายออกไป เพื่อปรับงบดุลทางบัญชี และหนึ่งในคนที่มีการทำข้อตกลงด้วยวาจากับพวกเขาเอาไว้ ก็คือตัวของทางเชอร์กี้ หลังจากมีการให้คำมั่นสัญญากันว่าจะยอมขายเขาออกมาในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ลิเวอร์พูลของเราเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวของนักเตะอยู่ และล่าสุดทางนาธานเซานักข่าวจากทางเดลี่เมลสื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษ ก็มีการออกมาเปิดเผยในระหว่างการจัดรายการ Mail Confidential ว่าตัวของทางลิเวอร์พูลนั้นแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวของทางเชอร์กี้ แม้ว่าเราจะต้องออกแรงแย่งตัวเขากับอีก 3 สโมสรชื่อดังของทวีปยุโรปก็ตามที มันมีข้อตกลงด้วยวาจาเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขการปล่อยตัวเขาออกมาที่ตัวเลข 25 ล้านปอนด์กับทางโอลิมปิกลียงนะ เสากล่าว ด้วยเหตุนี้จึงทำให้บรรดาสโมสรระดับชั้นนำของทวีปยุโรปแทบจะทุกทีม ซึ่งรวมถึงทางลิเวอร์พูล บาเยิร์นมิวนิก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และปารีสแซงต์แชร์แมงต่างก็กำลังพิจารณาถึงการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับพวกเขา และมองว่าการลงทุนในครั้งนี้มันค่อนข้างจะคุ้มค่ากับความเสี่ยง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้ว เราจะมาเจาะลึกประเด็นนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย และจะเป็นการให้สัมภาษณ์เปิดใจของตัวอาร์เนอร์สล็อตเองอีกด้วย หลังจากเราได้เห็น 2 นักเตะสตาร์ดังภายในทีมของเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวของทางเวอร์กิลฟานไดและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตัดสินใจที่จะฝากอนาคตระยะยาวของพวกเขาเอาไว้กับสโมสรของเราต่อไปอีก 2 ปี แต่คำถามที่ตามมาเลยก็คือ มันจะกระทบกับแผนการเสริมทัพของทีมเราแบบไหนและอย่างไรกันบ้าง ล่าสุดมันก็คือตัวของทางสล็อตเองที่ออกมาไขความกระจ่างในประเด็นนี้ ด้วยการยืนยันเลยว่ามันจะเป็นซัมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่และมีความสำคัญมากสำหรับทีมของเรา ผมคิดว่าลิเวอร์พูลก็มีซัมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่มาโดยตลอดกับสโมสรในระดับนี้นะ สล็อตกล่าว และในตอนนี้มันจะทวีความสำคัญมากยิ่งขึ้น เพราะบางทีตัวของนักเตะเองอาจจะไม่ติดตามข่าวสารทั้งหมดที่อยู่ในหน้าสื่อ ซึ่งตัวของผมเองก็ไม่ได้ติดตามในประเด็นเหล่านั้นด้วยเหมือนกัน ตัวสิ่งที่ผมรู้กับการทำหน้าที่ตรงนี้ในทุกวันก็คือมันมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นนะ ในตอนนี้เราได้2ดีลที่สุดยอดไปแล้วกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์กิลฟานไดดังนั้นมันจะเป็นซัมเมอร์ที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญสำหรับเรา แล้วเราก็มารอดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่เหลือของซัมเมอร์นี้ต่อไป มันคงจะแปลกนะหากในตอนนี้ผมมาบอกว่าผมไม่มีความสุขกับทีมที่เรามี เพราะผมพูดมาตลอดทั้งปีเลยว่าผมมีความสุขดีกับสิ่งที่ผมมีอยู่ บางทีเราอาจจะมีการเก็บทีมนี้เอาไว้หลังจากช่วงซัมเมอร์ที่มีความวุ่นวายและยิ่งใหญ่นี้ แต่ผมเองก็รู้ดีว่าเราจะมีความเสริมความแข็งแกร่งเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ